สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันทวรแก้วหลวงคำนะครับ แล้วก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์ม ทุกที่ทุกทางที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแต่อยากมาแจ้งบอกว่า Speech Service by Google นะครับ ก็ได้มีเสียงใหม่มาแล้วนะครับ เสียงเดิมของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เสียงเดิมของเขา จะเป็นแบบว่า
17:51 นาที ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว launcher น้อยกว่า3 search Facebook หมอพร้อม
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือMi 10T Pro ผมก็ได้อัปเดต
ปิดหน้าจอ
Speech Services by Google เรียบร้อยแล้ว แต่เขาก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ Samsung ของผมนี่ดิ ตอนนี้ผมก็ใช้
Facebook. Google.
Smart Voice อยู่นะครับ ผมก็จะไปเปลี่ยนลองเปลี่ยนเสียง Google หรือว่า Services by Google ดูนะครับ ก็
เมนู
Talkback.
การดำเนินการ การตั้งค่า
Talkback.
การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ
ผมก็วาดรูปตัว L แล้วก็ผมก็มาที่
การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ
การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความนะครับ ผมก็ double tap เข้ามาเลยนะครับ
จากตัวอักษรเป็นคำพูด หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
แล้วผมก็ปัดไปหาคำว่าเครื่องมือที่ต้องการนะครับ
จากตัวอักษรเครื่องมือที่ต้องการ
Smart Voice.
ตอนนี้เป็น Smart Voice อยู่ผมก็จะ double tap เข้าไปนะครับ
เครื่องมือที่ต้องการ หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
แล้วผมก็จะไปเลือก
เครื่องมือที่ต้องไม่ได้ไม่ได้เลือกไม่ได้ไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
Speech services by Google.
Speech Service by Google นะครับ เคาะเข้าไปเลยครับ double tap ตึ๊บ
กำลังใช้ Speech Services by Google
มาแล้วครับ
เลือกไว้
เสียงเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก Smart Voice
โดยส่วนตัวแล้วผมว่าเสียงของเขาดีกว่า เสียงเดิม อยู่พอประมาณนะครับ อาจจะแตกต่างกันไม่เยอะ จนแบบว่าปานฟ้ากับดินแต่ ผมว่าใช้เสียงแบบนี้ก็ดีแล้วนะครับ
เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก Speech Services by Google
แต่Mi 10T Pro ของผมเครื่องนี้นะครับ
17:53 นาทีปัดขึ้นเพื่อปลดล็อกปิดหน้าจอ
มีความแตกต่างกับซัมซุงของผมเครื่องนี้อยู่ นั่นก็คือ ตรงกันข้ามของผมจะสลับไปใช้เสียงเดิมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ผมลอง back ออกไป
แถบการนำทาง กลับปุ่ม จากตัว
ผมก็ไปที่ การตั้งค่านะครับ
ระ20%เล่น รีเซ็ตซัมซุงว่าเยอะ
เดี๋ยวนะครับ
เล่น 20 ระดับ 40 อัตรา ภาษา การตั้งค่า
การตั้งค่านะครับ ผมก็ double tap เข้าไป
ตัวเลือกของ Google TTS กลับปุ่ม
ตัวเลือกของ Google TTS แล้วผมก็ปัดไปหาคำว่าติดตั้งข้อมูลเสียงนะครับ
ตัวเลือกติดตั้งข้อมูลเสียง
ผมก็ double tap เข้าไป
ข้อมูลเสียงของ Google TTS กลับปุ่ม
แล้วผมก็ ปัดขวาไปนะครับ
เกาหลีกับ ไทย แสดงโรมไทยไทย
ผมเจอไทยแล้วนะครับผมก็ double tap เข้าไป
เสียงภาษาไทยไทย
เขาก็จะมีเสียง
กลับปุ่ม
I กับเสียง II นะครับ ของผมนะครับ
เสียงขนาดเครื่องหมายเสียงพัด ลบเสียงไอ
เสียง I นะครับปัดไป
ไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
ไม่ได้เลือกไว้นะครับลองเล่นดู
เล่นข้อความตัวนี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
อันนี้คือเสียง I ที่เขาบอกนะครับว่าเสียง I นะครับแล้วปัดไป
เสียงเลือกไว้ปุ่มตัวเสียงไอไอ
เสียง II
เล่นข้อความนี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
ก็ เปลี่ยนไม่ได้นะครับอย่างสมมติผมใช้เสียงผมลองเปลี่ยนมาใช้เสียง I ดู
เลือกเล่นข้อความไม่ได้เลือก เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก เล่นข้อความตัวอย่างสำหรับเสียงไอปุ่ม
นะครับ ก็ ไม่ได้นะครับก็คือเปลี่ยนไม่ได้ ผมก็
แถบการนำทางกลับปุ่ม
ขอ ย้อนกลับออกมานะครับ
ข้อมูลเสียงของแถบการนำทาง One UI Home Google
ผมก็จะเปลี่ยนไปใช้เสียง Smart Voice เหมือนเดิมนะครับผมก็วาดรูปตัว L
เมนูท็อปการตั้งค่า TalkBack การตั้งค่า ข้อ วาดปุ่มย่อ ข้อมูลโรมาเนียโปแลนด์แถบการ ตัวเลือกของ Google TT
ก็ผมก็
แถบการนำทาง
ย้อนกลับออกมานะครับ
จากตัวอักษรเป็นคำพูดการตั้งค่าเครื่องจากเค
ผมไปใช้ Smart Voice ก่อนนะครับ
รื่อง เลือกไม่ได้เลือก Samsung Capture อยู่ ว่าย่อโปรดยกเลิก ตกลง
กำลังใช้ Smart Voice แถบการนำทางกลับปุ่ม
มาแล้วนะครับเสียง Smart Voice ของผม
จากตัวอักษรเป็นคำพูดแถบการนำทาง
ผมก็ ย้อนกลับ ออกมา
One UI Home Google.
ทีนี้ ตรงกันข้ามกับMi 10T Pro ของผมนะครับอีกเครื่องหนึ่งนะครับ
17:56 นาที ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว launcher น้อยกว่า3หมอพร้อม
อันนี้ผมก็ ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยน เสียงที่ เสียงแบบใหม่ของเขาได้นะครับใช้ได้แค่เสียงเดิมคงต้องรอให้เขา อัปเดต มาใหม่นั่นเองนะครับ ก็มีคลิปมาบอกเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับผมก็สังเกตว่า
ปิดหน้าจอ
เสียง Speech Service by Google นี่ครับ ก็มีข้อสังเกตเล็กน้อยก็คือเขาไม่สามารถปรับความช้าหรือความเร็วได้ นะครับ อันนี้ถ้าใครรู้วิธีก็สามารถคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เพราะว่า ถึงแม้ จะปรับ 100% หรือ 0% เสียงเขาก็ยังเท่าเดิม แล้วถึงแม้ว่าจะไปปรับใช้ฟังก์ชันของ TalkBack ในการปรับความช้าเร็วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดี ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้า ให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ สวัสดีครับ